นี่แมงดากะลายอีหลี ตัวละ 100 200 นี่
ไม่ไว้แน่ มันแน่น่ะ มันเป็นแข้งเลย
มันก็ไปก่อนลุดๆ พู้น น่า เขาสอนก่อนแล้ว เขาว่าแล้วบ่เชื่อ
ไผสอน
น้ำขุ่นไอ้เล่อยู่นี่ โจห้อยแยงนี่ ห้อยแยง
ไผสอน
โอ้ย ตายแล้ว ตายเฟย มันว่าดังเลยได้แล้ว กูจังมาอยากว่าหมู่บ้านนี่นะ
โอ้ นั่นน่ะแล้วเนาะพี่น้อง
เขาสอนแล้วนี่จะเบิ่ง
ในบ่ได้สิแตกซ้ำนะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกรอบ สบายดีกับการขี้โม้ของกระเทยเฒ่ากระเทยหนังยาน
หัวเราะซะดอก
ลงตามนะตุ้ย พอได้มาว่าได้แต่นายโพกันสิเปลี่ยนใจบ่มักข่อยละ กระเทยหีเข่ง กระเทยหีเน่ง
ไปยังก่อนนู้น
เก็บมาใส่โม่ดูว่าสิเล่นบ่
เขาสอนก่อนแล้วจนน้ำขุ่นแล้ว
แต่เราตายเฟยกูมายังมาสอนอีกมาก่อน
ด่าเขาอีกแล้ว นั่นๆ แล้ว
ข่อยกะสิมากินข้าวซอยน้อยแจ่มจัดก่อน
กินแล้วมันเป็นอะไร
ไปปักแหงอยู่นำ
แล้วมันดูดอยู่บ่
ดูดแต่ว่าจวดๆ อยู่
โอ้ ยันว่าเหอะคือเอื้อยนะ
เจ้าสิมีได้รู้อ่ะ
ฉันได้ดูการคือผัดคอมัน
ซื้อนะเลย
บักหนนและอีเนา
โอ้ย จะเป็นพัดพอมันเนาะ
รถไต่เพื่อนกับตำหาโค้งมาไปเตะก่อน จะเหม็นสาดเนี่ยรู้จักว่าจะมาแล้วเอ็นยินอยู่หานี่แล้ว หน้ามันก็ตั้งคือไปแล้วโทษทำไมว่าเขามีหมาก้อนฉันได้
ไอ้เซอร์ เบิ่งหน้าฮวกครั้งแรกของปีเบิ่งดู
เขาเอาก่อน
โอ้ แมงดา แมงดาน้อย นี่นี่ นี่เฮ้ย แมงดาน้อยนี่
ตัวละบาท 5 บาท ตัวละ 25 อ่านวะ เออ
อุ้ย ตั้งมันไม่ได้
ขวดกินเงิน
เขาเอาแล้วเฮ้ยเนาะ
เขาซ่อนแล้วจนน้ำขุ่นนะเบิ่งได้ขนาดมาตะวันนะโอ้ย
ยังอยู่นี่
เออ เด่นดิ เฮ้ย นี่
บ่ต้องใส่ครีมนะ
อย่าเพิ่งเอ้ย เอาเสียเบิ่ง เบิ่งได้
มันสิตายเฮ้ย
เอาเสื้อมือนี่
เออ เสื้อมือนี่
สวยอยู่
ซ่อนนี่ก็ 10 บาทก็
พอกินเนาะ
พอกินแหละ ได้บาทละซ้ำ
โอ้ย
ซ้ำเนี้ยเหรอ
เอาซ่อนนี่นะที่ข้ามน้ำบอกคำว่ามีผู้ซ่อนเนาะ
พี่ไก่ พี่ไก่นี่ค่ะอีน้อย อันนั้นนำแห่นำคอดเฮ้ยเจ้านาว่าได้ถือละกะตา แม่ไปให้อยู่บ้านขึมได้เทื่อละพันสองพัน
ใช่
อยู่หั่นน่ะได้ มักแจ้งว่าทางหนามันน่ะ หนาเขาได้ถูกนะ ได้หูมันมา
เดี๋ยวนี้นะไล่ทางนาเขาแจ้งนะ
ไปซ่อนนะ ค่ำแล้ว มีทันเนาะ
ยังมาเว้า
ใช่ หกกับ 2 โมงปลาย 3 โมงบ่
ที่เสาทูนสิพาเอาไปสอนมื้อนั้นเด้จ้ะ
เขาไปเที่ยวดำลาย
นั่นเลย อันนั้นแล้ว ลายแล้วว่ะ
มันลาย
ไปเลย
บ่ ตอนนี้ก็ลองเบิ่งอันแคมตอนนี้อยู่
ย่านย่าข่อยท่วงข่อย
โอ้ย นั่นนี่ก็พอ 100 นะ
ถือไก่ละห้ามบ่มือกัน
โอ้ย ยังตอดข่อย เอานะ
แมงดา
แมงดา เจ็บ เจ็บเลยเฮ้ย แมงดาตอดนะ
เอาเริ่มมาตอดฮีเจ้าดู
เจ้ามันตูดข้างหนึ่งจะไปให้มีเอ็ดเด้อ ที่ตูดแล้วไปว่าเมียไปเสือกกับผู้อื่นมา มันมีเอ็ดเด้อ
เจ้ามั่นเจอซ้ำเด้อเจ้า
อ้าว ก็มันแต่ว่าโพเจ้าของ
มัน
โอ้ย เสียดาย
3 บาทพี่น้อง
เขามาสอนก่อน
มันเจอซ้ำเด้อ เขาสิเฮ็ดให้เจ้านะ พวกกันจังไงว่ามีได้เจอคือพวกมันยังซ่อนได้
บาทละ 10
โอ้ย ย่อก็รู้ย่อหมี
เจ้าละบ่ได้งามคือแม่ยายสอน
มีย่อก็ย่อหมีแด้
เออ
บ่มูนกับมูนบ่
บ่มูนตักมูนฮีเหมกับมูน แต่ไม่มูนฮีเหมแด้
ลงไปเทอยู่ลุ่มพู้นแล้ว เออ
ตีนต่ำๆ ตุ้ย
เขาสอดเบิดแล้ว
แม่เสี่ยวต้องเอาตีนมันไว้ต่ำๆ
สอดเอาแมงดาน้อยนี่ สอนเอาแม่มันได้เด้อ จ่องละ 100 พี่น้องเอ้ย ฮวกนี่
มันก็เพิ่นสิได้ตัวหนึ่ง
นี่เขาเจ้าสอนมื้อเช้านี่ นี่ เห็นแต่ใบตองนี่ นั่นแล้วละตุ้ยนะ
ตุ้ยนี่แหละ เขาโทงดังก็ได้ เขาเบิ่งในกันอันนั้นเนาะ
เขาเบิ่งในคลิป
เออ บ่นั่น เขาเจ้าเห็น
อยู่ดีเห็นแต่ห้อยตีนเขานี่ เขาสอนก่อน
เขาสอนก่อน
เขาสอนก่อนดี
เอา อันนี้ไปปิดยังของเขา ไปขึ้นอยู่พุ่นบ่ ใบตอง
มาโยม บางแห่งกา ทำไมมันยอกคือโคตรมันยังซ้อนแต่เนาะ ก็ค่อยจะได้แหงเนาะ มาไหมนะ
ดีนะ เออ อยู่ได้สูง บาทละ 10 กว่าโตก็
อย่าไปตีได้สิถือไข่ฮีเหรอฮะ
สอง สาม
ไม่ยากในซ้อนไม่คอด แต่เขาจะไม่คอดมาเขายังอยู่เขาตีเขามีกล้าตีกันแต่ก็ค่อยกินขุยคือเก่า
ว้า แปด
โอ้
ได้แปด ได้แปดโตบาท
เขาเลยเขาก็ยังย่าน เขาก็ย่านเนาะ ย่านว่าตีผู้หญิงเลย ย่านเป็นข่าวอ่ะ เข้ามา เดี๋ยวเอามันตายเขาจะจับไม่ค่อยเขาเข้าไปคนก็ไม่เอ็ด
ใส่ ใส่ ใส่
เขาก็กินขุยคือเก่า
เป็นผู้หญิงคือเราน่ะอยากกินอย่างเดียว
ใครก็เป็นคือเราอยู่บ่
ผู้
อยากกินแล้วอยากสิแตกโลด
เห็นแหละ น้ำลายแตกจั่วๆ บ่
ผมหน้าผากกายังบ่ได้เปลี่ยนอยู่เนาะ
โอ้ย ยังบ่ทันมาแต่สงกรานต์เนาะ
มื้อนี้ก็สงสัยสิได้ให้แต่บ่าวซ้อนนี่แหละพี่น้อง ทีมงานก็ได้สอนให้บ่าวซ้อนเมือเอาะ
ได้ปลายี่ละแปดตัวนะเฮ้ย เก้าบ่ตัวนี้นะ
เอาเก้าบ่เอ้ย
หามานับเบิ่ง
อยากเบิ่งอยู่บ่เนาะ
นับเบิ่งเบิ่ง
บางแห่งนะมันถืกยังบ่ถืก บางแห่งนะมันยังบ่ถืก
แมงดาหนึ่ง
มันก็เอ็นให้มาแห้ง
สอง
สอง จับบ่แม่น
เขากินโคยไปเทื่อนึงนี่มันก็หยาบสักอย่าง จักเว้าตั้งแต่เรื่องกินโคยเนาะ
สอง
เอาได้สองเลย
ชวนหัวเขาบ่ได้
เด้น่ะ
พี่น้องเอ้ย
สี่
เว้าตั้งแต่เรื่องกินโคย
เท่านี้
ของเนี่ยมันบ่ได้ในมือเธอนะนะ เออ
สี่ ห้า
มันบ่ได้นั่นเฮ้ย
กี่เฮ้ย ตัวหนึ่ง ตัวที่หกหันเด้ฮะ กงโกะอยู่นะ
ซำนี้แล้ว 100 บาทก็หายนะ
แม่ทั้งนั้นก็ได้ 100 อีก 20 บาทนะ อีก 20 บาท
โอ้ย ได้ซ้ำนี้บาทนี่นะ
จะจักโต
เนาะ
สอนสั่นโพดผู้สอนอ้อมตอนนั้น
ปลาน้ำต้มมากินไปแห้งไป
มื้อแลงค่อยสิเอาอันนั้นไปอยู่ได้ ค่อยเดี๋ยวมันกิน
สีสอนผู้เดียว หันหลัง คนหลัง
ตีชี้ป่ะ ตื่นมาแล้วยังอ่อนอยู่ห้า มันก็ยังอ่อน 5 นาที
ปาด สมาอันร้ายแท้ คนเมื่อยลงทันทีเราบอกว่าสิ
ฉันมันได้ลายแล้ว นี่ได้ตัวหนึ่งตัวติดๆเลยนี่
เรือรีบสอง ไปลงลุ่มไปดิ
สาม
มีแต่วัว
สาม
นี่หกแค่หน้าตัวนี้นะ
มีตัวหนึงนี่ นี่ นี่ หก เออ
นี่ได้สอนช่องก็ได้แปด สอนผู้เดียวก็ได้หกอยู่ได้นี่
ได้หกโตพี่น้อง
โอ้ยเนาะ ต้มตับเขานะมาเอาก่อน
นี่ฮะ ต้มมันมาเอาวะนี่ลายเลยเนาะ เออเนาะ ลอยเลยเนาะ
โอ้ย แม่งนั่นแหละ บอกว่าอย่าปาก อย่าปาก
เนาะ ปาก ปากแต่เขาเห็นอีแม่ใหญ่นะยิบยังไวๆอยู่
นั่นดิ
เนี่ย เวลามันเห็นนั่น ชูฮาว่าอัน
แล้วน่ะเบิ่งคลิปฉันจะอยู่บ่
เบิ่ง
ตัวเห็นบ่ นั่นแหละตัว
ไผนน
กันหัวเพิ่นว่านั่นแหละ
เป็นอะไรกะ เอาใหม่ดู
เพิ่นเขาเอานำเพิ่นเลย เพิ่นเขาเอานำเพิ่น
ดีใจนะ
ไป เออ
เจ๊กระทืบตีนบอก
โอ้ย อันนั้น
โอ้ย
ใส่ขาเขาหอมสิบ่ได้กินข้าวเป็นเดือนเลยว่ามาสอน
เอาอันนี้เอาตีนนี่พ่อแม่เว้ย
พ่อแม่เว้ย
ได้อยู่ได้หู
ได้
มันบ่เข้าจำลายกันเนาะ เล่นลายได้เหรอนี่นะเฮ้ย โอ้ย ตั๊กแตนก็ได้ ซ่อนลงไปมันสิเข้า
เซอ
เก็บเอาก่อนบ่เฮ้ย อาจจะว่าลายได้เฮ้ย นี่อยู่ในป่าเดี๋ยวจบลงนะ
นี่สีเลอ
แต่ยังมันมีเท่านี้แหละ ยังจม
สอง
ที่เถานี่เฮ้ยนี่
สาม อู้ ตัวลงอะไร สี่ตัว
ห้านี่
ห้าตัว
เจอ
มันแล่นอยู่ แต่มันมีเห่า
ห้าตัวนะจ๊ะ
เอาใส่
กระเทยใจดำใจวายไม่จะเป็น
เซอร์ เออ ลุ้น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  แมงดา แมงดาเอ้ย
เจ๊แหละมันก็พูดเลย
ใช่เฮ้ย
อ้าว เพราะตัวเองมักเขาเฮ้ยเนาะ
มันเอ๊ะเธอหึนนะหึน ว่ามาแล้วว่าเรื่องนี้มานะหึน
หนึ่งโตแล้ว สอง
ใช้น้ำ น้ำก็ได้สอง เอาสาม
โอ้ย สอนจนเมื่อยตัวหนึ่ง
แพมเพิร์สบ่เนี่ย สี่ ห้า
ไงสีเลอ
เบิ่งได้บ่เอาหัวขี้คันคากนำ
เสื้อน้ำ
นั่นๆๆ ท้องขาวเอง
บ่ หัวขี้คันคากมันดำ
เอารวม
มันออกยามเดือน 4 หัวขี้คันคากบ่ได้ออกยามเดือนนี้
หัวขี้คันคากละลายบัด
โอ้ย นี่ตัวหนึ่ง
ลื่นเด้
โอ้ย ใช่ปีกมาจังเอ้ย
เป๊ะนะว่า
บาดทำมาแห้งแบบนี้ก็น่าจะเสียมาดมได้เมื่อคืน
ไปได้สี่ตัว
แม่นุ่นเราสิบ่ล้างแล้ว เราไปบายของ เราไปบาย
ท่านได้บาทละ 10 ตัว
เราจะมานอนดมเพิ่นมื้อเพิ่น
คันนั้น คันเฮาเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นมีซ้อ บัดแล้วล่ะเพิ่นก็มีซ้อ เยอะได้ขนแบบเจ้านี่นะ เพิ่นว่าอีก
อย่าๆ โค้งๆ เลย เพิ่นว่าเลยแล้ว กันแบบมีโฮงคือเจ้านี่เขาไม่เยอะกัน คือบางแห่งนี่เขาไล่ไปซิกแต่นะกินเอามาทำมาตั้งโกโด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 กินโลด
เสียงหัว
เมื่อเราจะไปหาเห็ดนะตุ้ย จัก ไปหาแหลนเขาจะแก้มาสโลสเล่งมา
อย่าบอกเด้อ แหลนเอาไอ้ซีเฮาก็ได้เด้อ
แต่พ่ออ้ออยู่พี่น้องนี่ว่าสิได้ก็ได้
ให้เอ้ยซีเฮา
มีแต่ตัวใหญ่
ๆ ทำนี่แน่อร่อยหนึ่งในไร่ก็นี่
แต่บ่ได้แมงหน้างำเนาะ กับปูน้อยก็บ่ได้
บ่ทันใหญ่ บ่ทันใหญ่ตัวนะ
พวกนงพวกเหนียวก็บ่มีพี่น้องเลย อันนี้เฮ้ยแมงหน้างำเอาแน่
แมงหน้างำ
เฮ้ย แมงหน้างำ
สองตัวนะ นั่นๆๆๆ
ดูสิ
เห็นกระเซิง จะลงดำนาก็ไปปลุกมันลุกแต่นอนกันฮะ มันตั้งกระโดดกระเซิง
โอ้ย ได้ตัว
นี่เสือสอง
บาทละสองตัว
เมื่อยจนอยากตาย
ไปซ่อนอยู่น้องมันจะเห่าเลย มันจะมีขี้เยอะ
สามตัว
ต้องน่ะเฮิมมันนะช่องซ้ำน้องผู้
นี่แมงดาเด้อเอ้ย
เราคือเขาไม่ซ่อนนี่
ซ่อนกับมันได้ ถ่ายความมาแก้
โอ้ย ได้สามตัวนี่บ่ ห้าม โอ้ย
ไปจังไปหาหญ้าเลย ไป ไปหาหญ้าแรกค่อยไป
แม่มันน่ะซื้อแร่บอกเขามีหูนะ
เราอยู่นี่บ่
สิไปสอนอยู่ไส
เอา เอา บ่ เขาว่าลูกแยงมันบ่ลง ถ้าเบิ่งบ่าวสอนกับลีโอสอนว่าสิได้บ่พี่น้อง หน้าไฮ่นี่ค่อนข้างคืออยู่ เสือ
บ่ค่อยสิมาเบิ่ง
ใส่ใส่ใส่ ได้บ่เฮ้ย
อุ้ย นี่นี่นี่
เออ
จับใส่มือเลยนับเบิ่งดู
หนึ่ง สาม
หาวอีกแล้วเนาะ อย่าอบผิว
สาม
สี่
อบผิวสำบักหนุนนี่เสือหาวเบิ่ง แม่นอยู่หาวอยู่
หกนี่
เจ็ด
ดีนะเฮ้ย ท้องขาวไปแว่อยู่
แปด
อีหยังค่อยดูๆ อยู่นะ ปิงบ่น่ะ
เก้า
นี่แมงหยังนี่
ปิง ปิง
10
นี่เอานะแม่ เออ แมงอันนี้กินได้ไหม
แมงอันนั้น
แมงอีด แมงเหนี่ยวนะ แมงอีดนะ เอานะแม่
10 นี่
โต 11
ยังเปิดบ่รู้พี่
กระปุกอ่ะ โอ้ย ยำตอดเด้
นี่ยังอยู่นี่
จะกระบีโพมัน
12 โต
บ่ เขาว่าลูกแยงมันบ่ลง เขาว่า
เอาอยู่นี่
เนาะ
เออ
เอาอยู่นี่
พวกเขียดบ่เอา
เอา
โอ้ยนะ
ตัวใหญ่นะเอาลูก ขวดพวกเขียดจีน่าก็ยังแซ่บ
นี่หันใด
เอามาให้กินนี่
ได้จักตัวเฮ้ย
11 เอ้ย
มันเย็นนี่ตุ้ย มันเย็น
จ้า
ใช่ใช่
ลูกออส
นั่นเด้ กับพ่อแกงได้สนามใบอันนั้นหลาย
ใส่ไปติ้วจักปลาหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮวก
นี่แหละแห้ง แห้ง แห้ง นี่แหละมันยุ่มมาทำกันเนาะ
นี่พี่น้อง
โมนเด้ โมนเด้
ไปตู้กำลังยามหนาวนั่น น้องไอซ์กับน้องอาร์ตบ่ เจ้าสิสอนบ่
ถือไล่เดี๋ยวช้อน เมียเราว่าได้เฮินอ่ะโลกนะ
เจ้าเฮ็ดหยังเอื้อย พลาดแม่ต่ำโลดเมื่อกี้นี่ถ่ายนำก็บ่ทันพี่น้อง เออ เออ ซีอยากเล่นน้ำ
ไม่ลงสตอรี่อะเฮ้ย เออ มันไม่ลงสตอรี่อะ มาครับเต้นเขา
ไป มาเบิ่งสองผัวเมียเพิ่นสอนพี่น้อง
น้ำนี่เย็นนี่นี่
พี่เลอ
เออ ตอนนี้
โอ้ย หูก็แดงน้อย
โอ้ย
เป็นอะไรเล่นน้ำนะเอื้อย
เตะขาส่งไปอีก สี่ หกโต
เออ
คุ้มอยู่บ่
แปด
คุ้มอยู่บ่เล่นน้ำเมื่อกี้นี่
เปียก
10
เก้า
ผู้เชี่ยวชาญ
คนแต่หาวะ
แต่ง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 
เอ้า บ่ฮอด 10 บ่
แต่เก้า
10 ทั้งงูตัวนั้น
สอนเอาอยู่นอกจังล่ะ
บ่เอาบ่แม่งอันนี้
เอารถไปโลด เอารถไปโลด
บ่เอากะยา
มัน
มันบ่เป็นตาแซ่บ ดำคลืออยู่
เอาไปลำพร้อมจ้ะ
ขี่รถไปเลยบ่
เมื่อกี้นี่วงแตกพี่น้อง พวกเอื้อก็ลืมถ่าย มาแต่ น้ำลายแตกยวกซวก
เขาก็บ่ฟังเนาะ บอกก็บอกได้
หลายอยู่ได้ตัวนี้นะ
มีอยู่
แมงวันตอมอึ้งอึ้งเหม็นเหม็นพี่น้องอยู่ว่างนะ ข่อยเหม็นแฮงจนข่อยอยากฮาก แตกวุ่นโลดโนนน งัวอันเขาเจ้ามันล้ม มันอันล้มขี้ตมนะหั่นนะ แล้วมันตาย
สงสัยบ่มีหญ้ากินช่วงนั้นเด้
บ่เฮ้ย มันเฒ่าแฮง มันเฒ่าแฮงแล้วมันอันติดลม
คันสิเว้าก็ตายแต่เหิงเลย จนว่าหัวกะโหลกมันเนี่ยเบิดแล้ว จนหลอนเบิดแล้ว
เอากระโตมันยังอยู่เด้อเฮ้ย
แสดงว่าตายตั้งแต่ฝนยังบ่ทันละตก
โอ้ ก็สิได้แล้วล่ะเป็นทิศ
เอามาเฮ็ดหยังกะปูอันนี้นะ
กะปูเนียม
เนียมจะไปเฮ็ดหยัง
พอเยอะ ถ้าเบิ่งสองผัวเมีย ได้บ่
เฮ้ย แล้วจะรู้จักทางมาตามเรานะ
เด้
กะสามีเจ้าหั่นแหละ
กับผัวเจ้าพามา
โอ้ย แถวอันใต้เนาะ
ถุงยางอนามัย มีลายดีเฮ้ย
เดี๋ยวนี้ผู้ได้ชาวบ้านเขาเนาะ
ถุงยางอนามัยก็ได้ถุงหนึ่ง
สิเลอ ได้บ่
มันก็ไทยเมื่อวานนี้
ตัวน้อยบ่
น้อย
ก็ โอ้ย ถ้าได้ส่ำนี้ก็โอเค
พอได้กินขี้มัน
ส่ำนี้ก็โอเคแล้ว
ฮวกน้อย
อีทูนไปได้อยู่ไหน
บัดแถวให้หน้าแถวนั้นตัวใหญ่เนาะ
นี่มันสิออกแล้วนี่
มันไข่ก่อนเนาะ แห้ง
เด็กเปาะ
ไปแม่ลูกซอดเป็น
ถูก
ลงไม่ได้ย่ามันเลิก
สิลอยน้ำนี่
เอ้ย สีนั่นลอย <laughs> เล่าผู้เล่นน้ำ
เอาใส่กระปูนั่น
เอาแน่ๆ ให้หน้าตัวนะ
ไปเฮ็ดตามออเลียเนาะ เฮ้ย มื้ออื่นนี่ไปเช็คเบิ่งเป็นบ่บ่
ไปเช็คทางเลย
หมูเมาหลายในปีนี้ เพราะว่าแม่เมาหลายแล้วมันหมูลงมีอาคารในหมู 1 กิโลนะ
โผ พี่น้อง เอื้อยอาจนั่น
ลำห้วยอัน ลำห้วยอันมองเฮาไปหาอันหน่อไม้กับอาจนั่นนะนะสาวคนนั้น
เออ เออ ว่าเฮ็ดออกเล่าเข้าเฮ้ยเนาะ แม่นปลาเล่าบ้านเฮามันยังบ่ออกเลยเนาะ
บ้านหยังนะ
ลำห้วยนะ
จัก
บักมา
นะกกบักมาพุ้น ไป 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 ไปแต่ตี 5 พุ้น ไปแต่ตี 5 พุ้น
ไปหาหน่อไม้เลยเนาะ
เออ หน่อไม้
ไปมาตี 5 นะ ไปเขาจะ แต่หมู่มาห้องในเฮือนยังบ่ไหว <laughs> ยังบ่ลุก
มันนุ่นกับพาเราไป
นนท์พาไปได้นะแฮง ถ้ามึงแห้งพาไปสิตื่นแต่ดึก
นนท์พาไปเด้อแห้ง
มึงแห้งพาไปสิตื่นแต่ดึก
อุกอ่างเลยนะสุ อย่าเอิ้นโพลเลยจ้ะ
เดซบจนขึ้นไปอยู่งอนพุ้น
โพกอาจจะแม่นว่าบ่คือโพแม่ใหญ่ซอด จะแม่นซาดมันบ่อยากเลียเมียมันเนาะ
เฮ้ย บุญไผบุญมัน ผัวเพิ่นก็บ่คือผัวโต
เมียก็บ่ได้แค่เรื่องนำได้ค่ะ คันว่าแล้วบ่อยากเลีย
ไปซ้อนซ้อน
บักบินจะมีกินบักบินนั่นสตอ เอ้ย เอาไว้เฮ้ย เพิ่นสั่ง
เอามาอีกรอบนี้พี่น้อง
แล้วแกอย่าเอาไปปล้นกบอยู่น่ะบ่ เออ แกอย่าไปปล้นกบ กบกับกบขี้เฮินแหละใคร
ได้บ่
ได้อยู่ แต่มันตัวน้อย
ตัวไม่ลง
มันตัวไม่ใหญ่
ตัวเป็นกบไทยนี่ถือดีซาแต่กระปูกินหมดครึ่ง เหลือครึ่งหนึ่งแค่เนี้ย
สิแต่ว่ามันตัวน้อย
โอ้ ให้ได้หอยหอย
ไปซ่อนนะน้องลุงกี้นะของโหนะเฮ้ย ห้องลายกบนะ
ฮ้องหลายมันก็ได้แต่ตัวผู้ฮ้องน่ะ มันไม่มีตัวแม่
นี่
ไม่ได้
น้องลุงกี้ซะ
นานคือบ้านนั่นเด้นะ บ่เหล่าเลี้ยงหมูเนาะ
แพมเพิร์สลง
ขยะซ่อนอยู่กิน
โอ้ย สามีก็กินไปเลย
น้ำ
จะเกี่ยวไปซ่อนอยู่ไหนอีโปกบ่
น่าตัวเลย
น้องข่อยอีดอนหั่นนะ
ป๋ามันใกล้แล้ว นี่ซ่อนแถวนี้แหละ
มื้อคืนมื้อสานแล้วมาตั้งแต่ดึกเลย
ตั้งแต่ตี
ไป สิได้พากันเมือแล้วล่ะพี่น้อง พากันยาแล้ว ทีมงานหาฮวกมื้อนี้
โคตอมโคดอยเพิ่นมาสอนฮวก มันเมียก็มาสอนฮวก
ใช่ ครบหลาย
เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง นี่ เดี๋ยวพอหมกให้บ่าวซ้อนถ้าพี่น้องบ่ได้กินดอกมื้อนี้
สิไปลิ้นนำบ่าวสอนบัด
เนี่ย มีทั้งฮวก มีทั้งแมงดา กะปู หอย เอ้า ทุกอย่าง สารพัดอย่างเนาะทุกคน ผู้ทีมงานหาอยู่หากินมื้อนี้ <coughs> เอาละ เบิดสุขุสุคน คลิปนี้กะสิได้อำลาพาจากก่อนละกัน เบิดสุขุสุคนไปละเด้อ
เสียงโทรศัพท์พี่โล
โทรศัพท์ละตุ้ยบ่ โทรศัพท์เจ้า นี่
เบิ่งให้แน่ เบิ่งให้แน่